สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาพิจารณาเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งค่ะ คือแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2566 ของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา หรือสกส ที่เราเรียกกันสั้น ๆ นี้แหละค่ะ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือตัวเอกสารแผนฉบับนี้เลยนะคะ ซึ่งให้รายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนเลยค่ะ ทั้งทิศทางนโยบายโครงการต่างๆ ที่สกสจะทำในปี 66 แล้วก็มีเรื่องงบประมาณด้วยค่ะ ได้รับจัดสรรไป 168 ล้านกว่าบาท เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมของแผนนี้นะคะ ตั้งแต่วิสัยทัศน์ พันธกิจไปจนถึงสิ่งที่สำคัญมากๆ คือ มันไปเชื่อมโยงกับแผนระดับชาติอื่น ๆ ยังไงบ้าง อย่างยุทธศาสตร์ชาติ เราจะมาดูกันค่ะว่า สกสเขาจะขับเคลื่อนการศึกษาไทยไปทางไหนด้วยแผนนี้ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าแผนปฏิบัติราชการแบบนี้นี่ไม่ใช่แค่เอกสารที่หน่วยงานทำขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่มันมีที่มาจากกฎหมายเลย คือพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พศ 2546 แล้วก็มีฉบับแก้ไขปี 62 ด้วย กฎหมายนี้บังคับให้ส่วนราชการต้องทำแผนประจำปีครับ เพื่อให้การทำงานเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจน สอดคล้องกัน แล้วก็ต้องตรวจสอบได้ด้วย
ค่ะ ประเด็นแรกเลยทำไมต้องมีแผนนี้ก็คือ มีกฎหมายรองรับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ คือพรกส ซึ่งในกฎหมายก็ระบุชัดเลยว่า แผนต้องมีอะไรบ้าง ทั้งขั้นตอน เวลา งบ เป้าหมาย ผลสำเร็จ ตัวชี้วัด คือต้องครบเลย
ใช่ครับ ต้องบอกให้ได้ว่าจะทำอะไร ทำเมื่อไหร่ ใช้เงินเท่าไหร่ แล้วอยากให้เกิดผลอะไร วัดผลยังไง คือต้องชัดเจน แล้วก็หัวใจสำคัญอีกอย่าง คือเรื่องความสอดคล้องครับ กฎหมายเน้นมากว่า แผนระดับหน่วยงานเนี่ยต้องปรับให้เข้ากับแผนระดับที่สูงกว่า ซึ่งโครงสร้างการวางแผนของไทยเรามี 3 ระดับหลักๆ ตามมติครมนะครับ ระดับ 1 ก็คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี อันนี้เป็นกรอบใหญ่สุด ระดับ 2 ก็จะเป็นพวกแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจอิฐ แผนปฏิรูปประเทศ แผนความมั่นคง พวกนี้จะเป็นแผนระยะกลาง ประมาณ 5 ปี หรือตามกรอบของแผนนั้นๆที่มาขยายความยุทธศาสตร์ชาติอีกที แล้วระดับ 3 ก็คือแผนปฏิบัติราชการของแต่ละหน่วยงานเนี่ยแหละครับ อย่างแผนสกสที่เราดูกันอยู่ ซึ่งต้องออกแบบให้ไปตอบโจทย์ระดับ 1 กับ 2
อ๋อ ค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจคือ โครงสร้างที่มันซ้อนๆกันแบบนี้ มันก็สะท้อนความพยายามจะสร้างเอกภาพนะครับ ให้ทุกหน่วยงานมองไปทางเดียวกัน แต่ในทางปฏิบัติมันก็อาจจะมีคำถามเรื่องความคล่องตัวเหมือนกัน เวลาสถานการณ์มันเปลี่ยนเร็ว
เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ แสดงว่า แผนระดับ 3 อย่างของสกสนี่ไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆ จริง ๆ แต่มีกรอบมาจากภาพใหญ่ระดับประเทศเลย ซึ่งก็นำมาสู่แผนปี 66 งบ 168 ล้านบาทที่เรากำลังจะดูกัน แล้วก็ยังต้องนำข้อมูลเข้าระบบ eMNCR ด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็น่าจะช่วยเรื่องความโปร่งใส การติดตามผลได้เยอะเลย
ใช่ครับ eMNCI นี่สำคัญเลย เป็นเครื่องมือที่ทำให้ส่วนกลาง หรือประชาชนเองก็ตาม เห็นภาพรวมว่าหน่วยงานต่างๆทำอะไรไปถึงไหน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติไหม มันเป็นการยกระดับการบริหารภาครัฐ ให้รับผิดชอบต่อผลลัพธ์มากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่ทำทำไป
ทีนี้เราลองมาดูข้างในแผนกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าสกสตั้งเป้าอะไรไว้บ้างในปี 66 เริ่มจากวิสัยทัศน์ก่อนเลยนะคะ เหมือนเป็นดาวเหนือขององค์กร วิสัยทัศน์ของสกสคือสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเป็นองค์กรนำในการพัฒนา ยกระดับ ร่วมขับเคลื่อนการศึกษา และการเรียนรู้สำหรับทุกคนสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนคำว่าองค์กรนำยกระดับสำหรับทุกคนนี่ดูเป็นคำสำคัญนะคะ
ครับ ชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้อยากเป็นแค่หน่วยงานทำเอกสาร แต่ต้องการเป็นผู้ชี้นำทิศทางคือนำแล้วก็ผลักดันให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นคือยกระดับ แล้วก็เน้นความครอบคลุมคือสำหรับทุกคน โดยมองไปถึงเป้าหมายระยะยาวคือความยั่งยืน
ค่ะ แล้วจากวิสัยทัศน์ก็แปลงมาเป็นพันธกิจหรือภารกิจหลักๆ 3 ข้อที่สกสต้องทำ ข้อแรกคือพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบาย แผนมาตรฐานการศึกษา โดยเน้นใช้วิจัยเป็นฐาน อันนี้ชัดเจนเรื่อง evidence based policy เลยนะคะ ข้อ 2 ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและบูรณาการกับทุกภาคส่วน อันนี้เน้นเครือข่ายความร่วมมือ ข้อ 3 ยกระดับการบริหารจัดการองค์กรเอง ให้มีสมรรถนะสูง มีธรรมาภิบาล อันนี้คือพัฒนาภายใน ดูครอบคลุมดีนะคะ ทั้งเรื่องการคิดนโยบาย การทำงานกับคนอื่น แล้วก็การพัฒนาตัวเองคำถามคือ แล้วจะทำยังไงให้พันธกิจกว้างๆนี้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ล่ะคะ
นั่นแหละครับ เลยต้องมีประเด็นยุทธศาสตร์อีก 3 ด้าน เพื่อให้กรอบการทำงานมันชัดขึ้นไปอีก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับพันธกิจ 3 ข้อเมื่อกี้เป๊ะๆเลยครับ คือ 1. พัฒนากรอบนโยบายและทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา อันนี้ตอบพันธกิจข้อ 1 2. ยกระดับการบริหารจัดการองค์กรสู่องค์กรสมรรถนะสูง อันนี้ตอบพันธกิจข้อ 3 เรื่องพัฒนาภายใน 3. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและบูรณาการ อันนี้ตอบพันธกิจข้อ 2 เรื่องเครือข่าย
โอเคค่ะ พอมีประเด็นยุทธศาสตร์แล้วก็ต้องมีเป้าหมายที่มันวัดผลได้มากขึ้นใช่ไหมคะ ในแผนก็มีบอกเป้าประสงค์รายประเด็นยุทธศาสตร์ไว้ละเอียดเหมือนกัน ขอยกตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะ อย่างภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 1 พัฒนากรอบนโยบายเนี่ย เป้าประสงค์ก็เช่น ต้องมีการติดตามประเมินสถานการณ์การศึกษาตลอด ต้องมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย มีทิศทางแล้วก็มีคำว่าข้อริเริ่มใหม่ หรือ initiatives ด้วย แล้วก็ต้องมีข้อเสนอพัฒนากฎหมายระเบียบที่จะช่วยให้เกิดนวัตกรรมการศึกษาได้ ส่วนยุทธศาสตร์ที่ 2 ยกระดับองค์กรเป้าก็คือ สกสเองต้องคล่องตัวขึ้น สมรรถนะสูงขึ้น บุคลากรต้องเก่งขึ้น แล้วก็ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล แล้วก็เรื่องธรรมาภิบาลข้อมูลหรือ Data Governance ด้วย ประเด็น Data Governance นี่น่าสนใจนะคะ อาจจะสะท้อนว่าอยากใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์มากขึ้นจริง ๆ
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
แล้วยุทธศาสตร์ที่ 3 ส่งเสริมการมีส่วนร่วม เป้าก็คือต้องมีเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ ผลงานวิจัยสื่อต่างๆ ต้องถูกนำไปใช้ประโยชน์จริง แล้วก็ต้องมีการขับเคลื่อนผ่านคู่ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ หรือ strategic partnerships
ครับ จะเห็นว่าเป้าประสงค์พวกนี้พยายามทำให้พันธกิจมันจับต้องได้มากขึ้น อย่างเรื่องวิจัยเป็นฐาน ก็มาอยู่ในเป้าเรื่องการติดตามสถานการณ์ การมีข้อริเริ่มใหม่ การนำผลวิจัยไปใช้ หรือเรื่องการมีส่วนร่วมก็ชัดเจนในเป้าเรื่องเครือข่าย strategic partnerships ส่วนเรื่องยกระดับองค์กรก็อยู่ในเป้าเรื่องความคล่องตัว ทักษะคน ระบบดิจิทัล คือพยายามวางเป้าให้มันรอบด้านครับ ทั้งเนื้องานหลัก การทำงานกับข้างนอก และการปรับปรุงข้างใน
เอาละค่ะ มาถึงประเด็นที่ดูเหมือนจะถูกเน้นมาก ๆ ในเอกสารเลย คือเรื่องความสอดคล้องกับแผนระดับชาติ อย่างที่คุยกันก่อนต้นว่ามีแผน 3 ระดับ ระดับ 1 ยุทธศาสตร์ชาติ ระดับ 2 พวกแผนแม่บทแผนพัฒนา ระดับ 3 คือแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงานอย่างสกส
ใช่ครับ แผนระดับ 3 นี่ต้องโชว์ให้เห็นเลยว่ามันจะไปช่วยสนับสนุนเป้าหมายของแผนระดับ 1 กับ 2 ยังไงบ้าง สำหรับแผนสกสฉบับเนี้ยเขาเชื่อมโยงหลักๆ กับยุทธศาสตร์ชาติ ระดับ 1 อยู่ 2 ด้านครับ คือยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ และยุทธศาสตร์ที่ 6 ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ
เราเจาะที่ยุทธศาสตร์ชาติที่ 2 ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กันก่อนนะคะ เป้าหมายดูยิ่งใหญ่มาก ต้องการให้คนไทยเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ พร้อมสำหรับศตวรรษที่ 21 เลย
ครับ แล้วก็มีประเด็นย่อยๆ ที่น่าสนใจ เช่น การปรับค่านิยม การพัฒนาคนทุกช่วงวัยตั้งแต่ในครรภ์ยันสูงวัยเลย การปฏิรูปการเรียนรู้ การส่งเสริมพหุปัญญา การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อ มีตัวอย่างที่ชัดๆ ในยุทธศาสตร์ชาตินะครับ เช่น พูดถึงการเปลี่ยนบทบาทครูจากผู้สอน มาเป็นโค้ชหรือผู้อำนวยการการเรียนรู้ ข้อ 2.3.2 หรือการเน้นทักษะตามช่วงวัยอย่างปฐมวัย ก็เน้นพัฒนาการสมวัย วัยแรงงานเน้นทักษะอาชีพ ผู้สูงอายุก็เน้นทักษะชีวิต ข้อ 2.2.1 ถึง 2.2.4 บายเนี่ย ก็คือเข้ามาสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติด้านนี้โดยตรงเลย ทั้งการทำวิจัยเพื่อนโยบาย การทำแผนการศึกษาชาติ การกำหนดมาตรฐาน การติดตามประเมินผล ทั้งหมดนี้ก็เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาคนตามยุทธศาสตร์ชาติ สิ่งที่น่าจับตาคือ การที่สกสเน้นวิจัยเป็นฐานนี่แหละครับ คงพยายามทำให้นโยบายมันมีหลักการ ตอบโจทย์ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น แต่ความท้าทายก็คือการนำนโยบายพวกนี้ไปสู่การปฏิบัติจริงในโรงเรียนทั่วประเทศนั่นแหละครับ
เข้าใจค่ะ แล้วอีกด้านที่เชื่อมโยงคือยุทธศาสตร์ชาติที่ 6 ด้านการบริหารจัดการภาครัฐ อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
ยุทธศาสตร์นี้เป้าหมายคือปฏิรูประบบราชการครับ ให้มันมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตอบสนองประชาชนได้ดีขึ้น เช่น ให้ภาครัฐยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ทำงานบูรณาการ ใช้ดิจิทัลมากขึ้น คนเก่งขึ้น โปร่งใสปลอดทุจริต ประมาณนี้ครับ
ซึ่งสกสเป็นหน่วยงานรัฐก็ต้องปรับตัวตามนี้ด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 2 ของสกส เรื่องการยกระดับการบริหารจัดการองค์กร ก็คือเอาแนวทางของยุทธศาสตร์ชาติที่ 6 มาปรับใช้กับตัวเองนั่นเอง เช่น พัฒนา e-office ปรับปรุงกระบวนการทำงาน พัฒนาคน บริหารข้อมูลให้ดีขึ้น ทบทวนกฎหมายภายในอะไรพวกนี้ ถ้ามองในภาพรวมนะครับ การที่สกสพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น มันก็ส่งผลต่อการทำหน้าที่หลักด้วย คือถ้าสกสทำงานเร็วขึ้น มีข้อมูลดีขึ้น ก็น่าจะกำหนดนโยบายการศึกษาได้ดีขึ้น ตอบสนองประเทศได้ดีขึ้นเช่นกัน
นอกเหนือยุทธศาสตร์ชาติแล้ว แผนสกสยังต้องบอกด้วยว่า สอดคล้องกับแผนระดับ 2 อื่น ๆ อีกหลายฉบับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องเชื่อมโยงให้ครบ หลักๆ ก็เช่น แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ โดยเฉพาะประเด็น 12 การพัฒนาการเรียนรู้ กับประเด็น 11 ศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต แล้วก็ประเด็น 21 ต้านทุจริต แผนพัฒนาฉบับที่ 13 อันนี้เกี่ยวกับหมุดหมายที่ 12 เรื่องกำลังคนสมรรถนะสูง กับหมุดหมาย 13 ภาครัฐทันสมัย แล้วก็มีแผนความมั่นคงแห่งชาติด้วยครับ ที่อ้างถึงนโยบายที่ 1 เรื่องสถาบันหลักของชาติ เกี่ยวกับการส่งเสริมความเข้าใจเรื่องสถาบันกษัตริย์ ประวัติศาสตร์ชาติไทย
โห ต้องอ้างอิงเยอะจริง ๆ ค่ะ แสดงถึงความพยายามจะบูรณาการทุกอย่างให้ไปในทิศทางเดียวกันจริง ๆ เอาละค่ะ เห็นภาพใหญ่ วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ ความเชื่อมโยงหมดแล้ว ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วเงิน 168 ล้านบาทในปี 66 เนี่ย เอาไปทำอะไรบ้างคะ ในเอกสารส่วนที่ 5 น่าจะมีรายละเอียดโครงการนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่มีข้อมูลละเอียดขนาดนั้นตอนนี้ อาจจะลองดูจากประเภทงานที่สกสทำหรือดูจากโครงสร้างงบของปีก่อนหน้าพอได้ไหมคะ
ครับ พอได้ครับ จากผลงานปี 65 แล้วก็เป้าประสงค์ปี 66 เนี่ย เราพอจะเห็นกลุ่มงานหลักๆ ที่สกสน่าจะทำและใช้งบไปนะครับ เช่น 1. พัฒนานโยบายและแผน อันนี้งานหลักเลย ทั้งข้อเสนอแนะ ขับเคลื่อนแผน ติดตามผล 2. วิจัยและสร้างองค์ความรู้ ตามที่เน้น วิจัยเป็นฐานก็ต้องมีโครงการวิจัยต่างๆ 3. พัฒนาเฉพาะกลุ่ม เช่น เด็กปฐมวัย หรือกำลังคน 4. ส่งเสริมแนวคิดการเรียนรู้ใหม่ๆ พวกศตวรรษที่ 21 พหุปัญญา 5. พัฒนากฎหมายการศึกษา 6. สร้างเครือข่ายและความร่วมมือ ทำงานกับภาคีต่างๆ สื่อสารสาธารณะ 7. พัฒนาองค์กรภายใน พวก IT พัฒนาคน ปรับปรุงงาน
แล้วในแง่งบประมาณล่ะคะ พอดูจากปีก่อนหน้า พอเห็นแนวโน้มอะไรไหมคะ
ถ้าดูจากโครงสร้างงบปี 65 ที่เขารายงานนะครับ จะเห็นการแบ่งงบตามแผนงานต่างๆ เช่น แผนงานพื้นฐานด้านพัฒนาคน แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนงานยุทธศาสตร์สนับสนุนด้านพัฒนาคน แล้วก็แผนงานยุทธศาสตร์ปฏิรูปภาครัฐ จุดที่น่าสังเกตคือ การดูสัดส่วนงบที่ลงไปในแต่ละแผนงานยุทธศาสตร์เนี่ย มันพอจะบอกได้ครับว่าณปีนั้นๆ สกสให้ความสำคัญเร่งด่วนกับเรื่องไหนเป็นพิเศษ คือแม้ว่าทุกเรื่องจะสำคัญตามแผน แต่งบประมาณมักจะเป็นตัวบอกลำดับความสำคัญในทางปฏิบัติได้ดีระดับหนึ่งครับ
ถึงไม่มีรายละเอียดโครงการปี 66 ชัดๆ แต่พอดูแบบนี้ก็พอเห็นภาพรวมการทำงานได้ชัดขึ้นค่ะ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วค่ะสำคัญไม่แพ้กัน คือการติดตามและประเมินผล มีแผน มีงบ ก็ต้องมีระบบดูว่าทำได้ตามเป้าไหมยังไง ในเอกสารส่วนที่ 6 ก็มีระบุเรื่องนี้ไว้
ครับ ระบบติดตามประเมินผลหลักๆ มี 2 ส่วนครับ 1. การติดตามและรายงาน Monitoring and Reporting อันเนี้ยคือต้องรายงานความก้าวหน้า ผลงาน การใช้งบเป็นรายไตรมาสเลยครับ โดยใช้แบบฟอร์มของสำนักงบ คือ สงป 301 302 แล้วก็มีแบบรายงานภายในของสกสเองด้วย ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็จะเข้าระบบ eMenSCRA ที่เราคุยกันไป 2. การประเมินผล evaluation อันเนี้ยคือพอจบปีงบประมาณ ก็ต้องมาประเมินผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง เทียบกับเป้าหมายตัวชี้วัดที่ตั้งไว้ในแผน
ค่ะ ตัวชี้วัดนี่สำคัญเลยนะคะ เป็นตัวบอกว่าสำเร็จหน้าตาเป็นยังไง เช่น อาจจะวัดเป็นร้อยละของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยที่ได้มาตรฐาน หรือจำนวนนโยบายกฎหมายที่ทำเสร็จ หรือระดับความสำเร็จในการพัฒนาคนในองค์กร
ใช่ครับ ตัวชี้วัดเป็นเครื่องมือสำคัญ แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันครับ คือประเด็นที่ต้องพิจารณาคือ การวัดผลเชิงปริมาณ อย่างจำนวนนโยบายที่เสร็จเนี่ย มันอาจจะยังไม่บอกคุณภาพหรือผลกระทบจริง ๆ ของนโยบายนั้นก็ได้ การประเมินผลที่ดีจริง ๆ ก็ควรจะพยายามมองทั้งปริมาณและคุณภาพควบคู่กันไป แล้วก็ดูว่าผลลัพธ์ที่ได้มันตอบโจทย์เป้าประสงค์ระยะยาวที่ตั้งไว้ไหม ไม่ใช่แค่ติ๊กว่าทำกิจกรรมครบแล้วเท่านั้นครับ
เอาละค่ะ เราก็ได้สำรวจแผนปฏิบัติราชการปี 2566 ของสกสกันมาพอสมควรเลยนะคะ สรุปได้ว่านี่เป็นแผนงานที่ค่อนข้างเป็นระบบ มีที่มาที่ไปตามกฎหมาย แล้วก็มีความพยายามสูงมากที่จะเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับภาพใหญ่ของประเทศ ทั้งยุทธศาสตร์ชาติ แผนระดับต่างๆ เพื่อให้การทำงานด้านการศึกษามีทิศทางชัดเจน โดยมีเป้าหมายที่ครอบคลุมหลายด้าน ทั้งคุณภาพการศึกษา การพัฒนาคน การใช้วิจัย การสร้างเครือข่าย แล้วก็การพัฒนาองค์กรเองด้วย ทั้งหมดนี้อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของสกส ในการเป็นนกลไกสำคัญขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของไทยนะคะ
ครับ และพอเราได้พิจารณาการเน้นเรื่องความสอดคล้องกับแผนชาติ การตอบสนองทักษะใหม่ๆ แล้วก็ลักษณะการวางแผนจากส่วนกลางแบบนี้ มันก็อดไม่ได้ที่จะเกิดคำถามชวนคิดต่อยอดขึ้นมา ซึ่งคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนนี้นะครับ แต่เป็นประเด็นสำคัญมากในการนำไปใช้จริง คือภายใต้โครงสร้างการวางแผนจากส่วนกลางที่ดูเป็นระบบ สอดคล้องกันดีแบบนี้ จะสามารถสร้างความยืดหยุ่น และปรับตัวให้เข้ากับบริบทที่มันหลากหลายมากๆ และความต้องการที่เปลี่ยนเร็วของการศึกษาในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศ ได้อย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหน มันมีกลไกอะไรที่จะส่งเสริมให้เกิดการปรับใช้แผนในระดับปฏิบัติงานจริง ได้อย่างเหมาะสม และทันท่วงที
เป็นคำถามที่ท้าทายและสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ความสมดุลระหว่างทิศทางจากส่วนกลาง กับความต้องการและการปรับตัวในระดับพื้นที่ เป็นโจทย์ใหญ่ของการบริหารภาครัฐเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ด้านการศึกษา ซึ่งเราคงต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะว่า การนำแผนนี้ไปปฏิบัติจริงจะเป็นอย่างไร และผลจะออกมาเป็นแบบไหนสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็ครบถ้วนแล้วค่ะ